ฝนมาครับนี่ได้ปลาหลดนะนี่โอ้ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งนี่ดูในคุดูในคุนี่เต็มเลย ไม่น่าจะต่ำกว่าสองโลนะเช้าเนี่ย ปลาหลดเยอะมากครับ เต็มเลยโอ้โหนี่นี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นี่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  นี่นี่นี่เต็มเลย จับยากซะด้วย ไม่ใช่ปลาหลุดแล้วตอนนี้เป็นปลาหลุดแล้วจับทีไรก็หลุดตลอดเลย <laughs> โอ้ ตัวใหญ่นะนี่โอ้ นี่นี่โอ้จับยากจริงๆ ปลาหลด
อืมโดนปลาแง่ง
ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะลุงวิทย์ ไตคลุยเนี่ยไต ออกเสียงนี่ไม่ได้นะให้เรามาพูดเขมรไตคลุย <laughs> พูดแล้วหัวเราะตัวเอง สำเนียงไม่ได้อย่าพูดให้มันเขาหัวเราะดีกว่า
ปลาโหลด
ปลาหลดสุดยอดเลย โอ้นี่พูดนี่นี่มาดูนี่ยังกับปลาไหลเลยนะปลาหลดนี่
ตัวนี้ใหญ่มาก
สุดยอดจริง ของลุงวิทย์เนี่ยน่าจะโดนเยอะนะถ้าฝนมาทางนู้นอ่ะโซนนั้นอ่ะใช่มันเลย ปลาหลดปลาหลด เอานี้ครับฝนมาปลามีครับ ปลาหลดเยอะจริงๆโอ้เช้านี้มีแต่ปลาหลดเลย
สุดยอดเลยมีแต่ปลาหลดเลย
โอเคครับผม ปลาหลดปลาหลด